สวัสดีค่ะ ครูอสังหามาแล้วค่ะ มาค่ะวันนี้ทุกคน <laughs> สามวิธีคิดนะคะและบริหารการเงินแบบคนรวยค่ะ มาค่ะวันนี้นะคะอยากจะมีเงินเก็บเหลือกินเหลือใช้ไลฟ์นี้นะคะเป็นหนึ่งไลฟ์ที่บอกเลยว่าจำเป็นและสำคัญมากๆเพราะโรงเรียนไม่เคยสอนคุณนะคะโอเคไหมคะวันนี้สวัสดีทุกคนเลยค่ะมาค่ะมากับฟ้ากับฝนนะฝนตกหนักนะคะข้างนอก เป็นอย่างไรกันบ้างคะวันนี้วันอังคารแล้วนะเผลอแป๊บเดียวนะอย่างรวดเร็วเลยนะคะแต่ละเดือนแต่ละเดือนเนี่ย เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะท่านใดที่เข้ามาทักทายกันนะคะเดี๋ยวครูขออนุญาตนะคะแชร์และนี่กันออกไปก่อนเนาะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะคะภาพชัดเสียงชัดกันไหมคะเป็นอย่างไรกันบ้างชัดเสียงชัดกันไหมวันนี้บอกเลยนะคะไลฟ์นี้เนี่ยเป็นในเรื่องของการบริหารการเงินนะทำไมครูถึงย้ำเพราะว่าวันนี้เราทุกคนนะคะคือหาเงินหาเงินอย่างเดียวนะโดยที่ไม่รู้วิธีการมันก็นะเงินนั้นเหล่านั้นมันก็จะหมดไปนั่นเองนะคะโอเคไหมเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะท่านใดที่เจอไลฟ์นี้คุณโคตรโชคดีนะคะไลฟ์นี้แบ่งปันกันฟรีๆนะท่านใดที่เข้ามาแล้วทักทายกันนะคะแล้วก็ช่วยแชร์ให้ครูด้วยนะคะสวัสดีนะคะทุกคนค่ะมาค่ะวันนี้นะคะโหเผลอแป๊บเดียวนะบ่ายสามโมงแล้วนะคะ เร็วมากๆนะคะวันนี้บ่ายสามโมงแล้วนะคะ มาค่ะวันนี้นะคะก็มาด้วยความชุ่มฉ่ำนะความมั่งคั่งเหลือเฟือเพราะว่านะคะมากับฟ้ากับฝนนะฝนเงินฝนทองตกกันอยู่ตลอดเวลาเลยทีเดียวนะคะสวัสดีทุกคนด้วยนะคะสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมย้อนหลังกันด้วยนะคะวันนี้เป็นในเรื่องของการบริหารการเงินนะซึ่งก็จะมีในเรื่องของนะก็บอกเลยว่ามันเกี่ยวเนื่องกันนะเออในเรื่องของการลงทุนนะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้ มาทีเดียวเลยนะคะเป็นพรีเมียมไลฟ์อีกแล้วนะคะในเรื่องของการบริหารการเงินนะคนรวยเขาคิดแบบนี้นะนั่นคือวิธีคิดนะวันนี้มีวิธีคิดนะมาแบ่งปันเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณคิดแบบคนรวยอะไรก็แล้วแต่ที่นะคะเรานะ พูดง่ายว่าคนที่เขาร่ำมั่งคั่งร่ำรวยเนี่ยคือต้องคิดต่างเสมอเพราะฉะนั้นวันนี้อยากจะเป็นคนมั่งคั่งร่ำรวยคุณต้องรู้วิธีคิดนะคะเออนะคะวิธีคิดของเขานี่ล้ำเลิศนะคะวันนี้มีอยู่สามวิธีการด้วยกันนะที่วันนี้ใครทุกคนนะคะก็เป็นคนมั่งคั่งมั่งมีร่ำรวยได้เพราะแค่เปลี่ยนวิธีคิดนั่นเองนะคะเปลี่ยนวิธีคิดชีวิตเปลี่ยนจริงๆนะเออนะคะวันนี้สวัสดีทุกคนนะคะมาค่ะก่อนอื่นเดี๋ยวครูขออนุญาตนะคะแชร์และนี้กันออกไปก่อนเนาะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามและชมกันนะคะ ไลค์ทุกไลค์นะคะไม่มีการลบไลค์แต่อย่างใดแต่ถ้าหากหายไปนั่นหมายความว่านะ <laughs> ก็เจอเออพี่มาร์กนะได้จัดการ <laughs> ลบไลค์ไปเรียบร้อยแล้วบอกเลยนะคะวันนี้เป็นหนึ่งไลค์ที่ ตั้งใจแบ่งปันนะคะและเอาข้อมูลนี้มาแบ่งปันทุกคนนะคะเพราะว่าอยากจะให้ทุกคนนั้นได้รู้นะคะถึงวิธีการว่าวันนี้ถ้าเราทุกคนนะคะได้ รู้วิธีคิด คุณจะไปบริหารการเงินนะคะ ครูบอกเลยว่าทำได้อย่างง่ายดายเพราะทุกคนนะคะ คือบอกตรงว่าสิ่งที่ไม่รู้นะหรือข้อมูลเนี่ยมันเป็นอะไรที่แพงกว่าน้ำมันเออมันแพงกว่าจริงๆนะครูบอกเลยนะเพราะฉะนั้นวันนี้ไลฟ์นี้เป็นพรีเมียมไลฟ์นะคะใครเจอไลฟ์นี้คุณโคตรโชคดีค่ะวันนี้นะก็ขอให้ครูนะคะ <laughs> ได้ไลฟ์แบ่งปันทุกคนนะครบถ้วนนะคะเพราะว่าด้วยสัญญาณนะคะข้างนอกหรือว่าดูซินะคะฝนฟ้าตกนะคะได้ยินเสียงกันไหมคะทุกคนนะครูได้ยินเสียงชัดเจนมากนะ วันนี้ฝนตกนะคะทุกคนนะคะฝนตกมาชุ่มฉ่ำมากๆนะคะด้วยอากาศแบบนี้นะโหหลายๆคนนะคะเป็นอย่างไรกันบ้างนะดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะรักษาสุขภาพกันเนาะเพราะว่านะคะในช่วงนี้อย่าลืมนะคะ เราทุกคนนะคะท่านใดที่ ยังนะยังไม่เอ่อเขาเรียกอะไรช่วงนี้นะเห็นนะครูเห็นประกาศนะมีฉีดรับฉีดวัคซีนอะไรต่างๆก็ลองนะลองลองติดตามกันดูนะคะแล้วก็เป็นไปได้ก็คือว่านะดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะเพราะว่าดูสิช่วงนี้นะคะด้วยฝนด้วยอะไรหลายๆสิ่งหลายอย่างแล้วนะคะมันจะทำให้ร่างกายของเรานั้นนะเมื่อไรก็ตามที่เราไม่ดูแลตัวเองนะเกิดเหตุการณ์อะไรบางสิ่งบางอย่างขึ้นนะด้วยเรื่องของสุขภาพนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญอยากจะบอกทุกคนว่านะคะดูแลสุขภาพกันด้วยนะครูเป็นห่วงทุกคนนะคะเออนะคะเป็นห่วงกันทุกคนเลยนะคะดูแลสุขภาพกันด้วยวันนี้เป็นในเรื่องของนะวิธีการคิดนะคิดบริหารการเงินแบบคนรวยนะวันนี้ใครอยากมั่งคั่งร่ำรวยคุณจะต้องไม่พลาดไลฟ์นี้ค่ะเพราะไลฟ์นี้จะเป็นหนึ่งไลฟ์ที่จะทำให้ใครหลายคนนะคะได้เข้าใจเข้าถึงในเรื่องของการบริหารการเงินซึ่ง บอกเลยนะคะโรงเรียนไม่มีใครสอนคุณแน่นอนนะคะแต่วันนี้ครูนะคะครูก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเปลี่ยนวิธีคิดเนี่ย เปลี่ยนวิธีคิดนะคะในเรื่องของการบริหารการเงินนั้นมันจะทำให้คุณนะมีเงินเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้นะคะเพราะอะไรเพราะว่าก่อนที่เราจะไปใช้เงินนั้นเราก็ต้องคิดแล้วว่าอะไรที่นะเขาเรียกว่าคุ้มนะกับการจ่ายไปหรือเปล่าหรืออะไรที่คุ้มค่าไหมหรือไม่คุ้มอะไรแบบนี้นะคะก็จะต้องนะคะดูแลนะบริหารการเงินด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้านะคะคุณรู้แบบนี้แล้วนะคะในเรื่องของการบริหารการเงินนั้นจึงเป็นสิ่งที่สำคัญฉะนั้นวันนี้ไลฟ์นี้นะคะมาเพื่อคุณนะคะใครหลายๆคนนะคะที่วันนี้ เข้ามาเจอไลฟ์นี้คุณโคตรโชคดีนะคะครูบอกเลยว่าโชคดีที่สุดนะเพราะว่าคุณจะได้นะเข้าใจและเข้าถึงในเรื่องของนะการบริหารการเงินนะเมื่อไหร่ก็ตามที่พอเราได้บริหารเงินเป็นนะบอกเลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันจะทำให้เรานั้นมีชีวิตที่ดีขึ้นนั่นเองนะคะในเรื่องของการบริหารการเงินนะจึงเป็นสิ่งที่วันนี้บอกเลยว่าสำคัญมากๆนะคะไลฟ์นี้มาเพื่อคุณนะคะเออนะคะใครนะเป็นเจ้าของไลฟ์นี้นะเข้ามาด่วนด่วนนะคะด่วนเลยนะคะเดี๋ยวก่อนอื่นนะครูขอเช็คนะสัญญาณภาพเสียงเป็นอย่างไรกันบ้างคะภาพเสียงชัดกันไหมคะทุกคน ภาพเสียงชัดกันไหมคะเป็นอย่างไรกันบ้างชัดกันไหมนะภาพภาพเสียงชัดไหมคะ เมื่อไรก็ตามที่นะคะวันนี้อย่างไรก็แล้วแต่นะครูก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าครูจะแบ่งปันทุกคนได้จบไลฟ์เพราะอะไรเพราะว่าดูดิสภาพอากาศข้างนอกนะคะฝนตกหนักมากนะคะทุกคนช่วงนี้นะบรรยากาศเขาเรียกว่าเหมือนมีพายุไหมคะเออนะคะมีพายุเข้ามาอะไรแบบนี้ก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะโอเคไหม สวัสดีทุกคนเลยนะคะวันนี้ใครเข้ามาเจอไลฟ์นี้นะคะก็เป็นหนึ่งไลฟ์ที่ตั้งใจแบ่งปันสุดๆนะคะเพราะว่า อยากจะบอกว่าไลฟ์นี้จะเป็นหนึ่งไลฟ์ที่ทำให้คุณนั้นได้เข้าใจและเข้าถึงนะในเรื่องของการบริหารการเงินเพราะแท้ที่จริงแล้วการบริหารการเงินนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ บอกเลยว่าโรงเรียนไม่เคยสอนคุณแน่นอนนะคะเพราะครูก็เป็นคนหนึ่งในโรงเรียนไม่เคยสอนครูนะคะโรงเรียนไม่เคยสอนเลยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ใครเจอไลฟ์นี้คุณโคตรโชคดีที่สุดนะคะโอเคไหม อ่ะเดี๋ยวขอเช็ค ไลฟ์แป๊บหนึ่งนะคะสวัสดีทุกคนนะคะมาค่ะวันนี้นะคะถ้าใดที่ไม่ทันนะย้อนหลังได้นะคะเพราะว่าไลฟ์นี้เป็นในเรื่องของการบริหารการเงินวันนี้อยากจะมั่งคั่งร่ำรวยนะคะทุกคนต้องบริหารการเงินให้เก่งนะคะต้องบอกต้องย้ำว่าต้องเก่งนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้อยากจะมีเงินนะที่มันเพิ่มพูนขึ้นมาคุณต้องรู้เคล็ดลับเหล่านี้ที่ครูจะมาแบ่งปันเพราะครูก็ทำได้แล้วนะคะโอเคไหมคะเออนะคะโอเควันนี้นะคะเริ่มกันเลยนะสวัสดีทุกคนด้วยนะคะมาค่ะ อ่ะโอเคนะสวัสดีค่ะวันนี้นะสวัสดีทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะคะวันนี้มากับฟ้ากับฝนนะความมั่งคั่งเหลือเฟือตลอดเวลาเลยนะฝนตกทั้งวันนะคะก็วันนี้มีอยู่สามวิธีคิดนะคิดแบบคนรวยนะในการบริหารการเงินบอกเลยว่ามีสามวิธีคิดที่จะมาแบ่งปันวิธีการแรกนะคะนั่นคือวันนี้คนรวยเขามองราคามองสายตาเขานะสายตาคือเป็นเป็นคนที่เขาเรียกว่าสายตายาวนะสายตายาวคือมองไปถึงมองไปถึงอะไรในระยะยาวนั่นเองนะเป็นคนคนรวยเนี่ยเขาจะคิดนะคิดก่อนแล้วก็มองนะสายตาเขาจะมองไปในนะคะเขาเรียกว่าสายตายาวนะและมองนะมองไปถึงผลนะระยะในระยะยาว นั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่าวันนี้นะเราถ้าเราสังเกตเห็นนะคนรวยเขาจะไม่ซื้ออะไรซื้ออะไรซื้อของที่ไม่ได้สร้างรายได้ให้กับเขาคือพูดง่ายๆอะไรที่มันไม่จำเป็นน่ะคือเขานะ จะไม่ค่อยซื้อจะซื้ออะไรที่มันจำเป็นแต่จำเป็นของเขานี่หมายความว่ามันจะต้องสร้างรายได้ได้ด้วยเก็ตไหมคะซื้ออะไรที่สามารถสร้างรายได้ได้ในระยะยาว ยกตัวอย่างให้เห็นชัดเจนนะตอนนี้เนี่ยเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นรถนะ รถซุปเปอร์คาร์หลายๆคนนะคะคือชอบความสะดวกสบายหรือว่าเป็นอะไรที่มันไฮโซมันหัน luxury เนาะเออเป็นสินค้า luxury ซื้อมาแล้วขายออกไปเนี่ย สร้างมูลค่าเพิ่มไหมถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันทำให้มีราคาเพิ่มนั่นหมายความว่าเขาจะมองว่าในระยะยาวมันสามารถทำอะไรหรือเป็นมีอะไร ตอบแทนกลับคืนมาได้บ้างไม่ใช่ว่าซื้อไปนะซื้อได้ทุกอย่างเลยแต่มันไม่ได้มีมูลค่าเลยเก็ตไหมคะนี่คือความคิดของคนรวยนะคือข้อหนึ่งข้อหนึ่งเขาจะมองนะเป็นคนที่สายตายาวมากนะคนรวยมองเขาเรียกมองยาวมองการไกลออกไปว่าวันนี้มันจะมีนะเขาเรียกมองถึงผลนะผลระยะยาวว่าเขาจะได้อะไรถ้าเขาหากเขาจะซื้ออะไรสักสิ่งอย่างหนึ่งวันนี้ ยกตัวอย่างนะรถซุปเปอร์คาร์หรือพวกนาฬิกานาฬิกาสังเกตไหมคะนาฬิกาบาง แบรนด์เนี่ยซื้อมาปุ๊บนะมีราคามันเพิ่มขึ้นเวลาเอาไปขายเนี่ยและแปลที่สำคัญมันแปลเปลี่ยนสภาพเป็นเงินสดได้รวดเร็วด้วยนี่คือสิ่งที่สำคัญเพราะฉะนั้นเขาจะมองนะมองการไกลมองสายตาอันแบบสายตาเขายาวไปละมองถึงว่านะมองถึงผลในระยะยาวว่าเขาจะได้อะไรถ้าเขาจะซื้อสิ่งนั้นโอเคไหมคะนี่คือข้อแรกต่อไปไปข้อที่สองกันเลยนะข้อที่สอง เป็นในเรื่องของเขาเรียกว่าคนรวยส่วนใหญ่แล้วนะคะนี่คือความคิดของเขานะคะเป็นคนที่มองหาโอกาสและรีบคว้ามันหาโอกาสและรีบคว้าไว้เสมอเพราะเขารู้ว่าในโอกาสในทุกๆโอกาสนั้นบางทีมันไม่ได้มีมาบ่อยนะนะคะในเรื่องของโอกาสสังเกตเห็นนะคะ นี่คือเป็นความคิดและเป็นความคิดที่แตกต่างเพราะอะไรเพราะว่าถ้าคนทั่วไปสังเกตสิคือจะไม่มองหาโอกาสในสมมุติอย่างตอนนี้วิกฤต นี้นะคะในสถานการณ์นี้ในช่วงโควิดนี้คนรวยเกิดขึ้นเสมอๆนะคะแล้วเกิดขึ้นเยอะมากเพราะเขามองเล็งเห็นในวิกฤตนั้นมันมีโอกาสดีๆซ่อนอยู่ที่ทำให้เขาสามารถสร้างรายได้ได้เก็ตไหมคะหรือเขามองเห็นปัญหาของผู้คนแล้วนะทำสินค้าหรืออะไรก็แล้วแต่มาตอบโจทย์ปัญหานั้นนั่นมันจะทำให้เขานั้นได้สร้างรายได้และได้ช่วยเหลือตอบโจทย์ปัญหาผู้คนได้ด้วยเก็ตไหมคะนี่คือความคิดของคนรวยข้อที่สองนะต่อไปนะคะเป็นข้อที่สามข้อที่สามแน่นอน วันนี้จะบริหารการเงินนะคะอยากจะมีเงินเพิ่มพูนขึ้นมา คนรวยนะคะข้อที่สามนี้ คนรวยทำทุกคนนะคะนั่นคือการที่นำเงินเขาเรียกว่านำเงินไปลงทุนต่อเงินนั่นเองนะคะนำเงินไปลงทุนต่อเงินเพื่อให้มีเงินเพิ่มพูนขึ้นมานะคะจะสังเกตเห็นนะคะในหลายๆช่วงนี้ถ้าคุณเห็นนะคะก็จะเห็นว่า ในวิกฤตเนี่ย มีนักลงทุนนะคะหรือนะคนรวยเนี่ยเยอะมากนะคะที่ลงทุนในพวกรถซุปเปอร์คาร์บ้างละนาฬิกาบ้างละหรือลงทุนในอสังหานะหรือเป็นคนที่เป็นนักเล่นอสังหาคือซื้อมาแล้วก็แบบนะส่งต่อให้ลูกค้าซื้อมาขายไปหรืออะไรแบบนี้ซื้อไว้เก็งกำไรเยอะมากนะคะและ สิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่สำคัญคือเขาจะเอาเงินเนี่ยไปลงทุนในในสิ่งเหล่านี้ที่ครูกล่าวมาไม่ว่าจะเป็นอสังหานาฬิกานะคะรถซุปเปอร์คาร์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันสามารถสร้างรายได้นะเพิ่ม จากที่เวลาเอาเงินไปลงทุนแล้วคือพูดง่ายๆว่ามีรายได้เพิ่มพูนงอกเงยขึ้นมานั่นเองนี่คือเป็นความคิดนะเป็นวิธีคิดของคนรวยแล้วนะคะส่วนใหญ่แล้ว มักจะคิดเหมือนกันเลยนะคะนี่คือเป็น step ความคิดของคนรวยทวนกันอีกครั้งอันแรกเป็นในเรื่องของนะคนรวยเป็นคนที่มองสายตายาวมองไปมองถึงผลในระยะยาวว่าเขาลงทุนแล้วหรือเขานะจัดสรรเรื่องการเงินแล้วซื้ออะไรไปแล้วเนี่ยเขาจะได้อะไรเก็ตไหมคะส่วนอันที่สองเป็นในเรื่องการมองเห็นโอกาส ว่านะคะเมื่อมองเห็นโอกาสและเขาก็รีบคว้าโอกาสนั้นไว้เพราะในทุกโอกาสนั้นมันไม่ได้มีมาบ่อยๆและเมื่อไรก็ตามที่พอเขาเห็นโอกาสปุ๊บเนี่ยเขาจะรีบนะรีบอะไรคะคิดเลยค่ะว่ามันคุ้มไหมถ้าเขาจะลงทุนตอนนี้มันคุ้มไหมหรือว่าในช่วงนี้ที่เขาจะทำอะไรสิ่งอย่าง นี่คือเป็นความคิดนะของคนรวยคือข้อสองมองเห็นโอกาสและรีบคว้าโอกาสนั้นไว้เพื่อที่จะนะได้จับจองนะรีบนะลงมือทำนั่นเองนะคะและอันที่สามก็คือนะเป็นในเรื่องของการนำเงินไปลงทุนนะต่อเงินให้กับตัวเขานั่นเองนะคะนี่คือเป็นความคิดของคนรวยนะซึ่งลงทุนในนะพวกเอ่อ นาฬิกานะรถซุปเปอร์คาร์หรือเป็นอสังหาหรือเป็นกองทุนต่างๆหรือหุ้นหรืออะไรก็แล้วแต่พันธบัตรนะเยอะแยะมากมายเลยนะคะเพราะฉะนั้นเห็นไหมคะว่านี่คือนะเป็นสามวิธีคิดที่ นะคะเป็นสามวิธีคิดและการบริหารการเงินนะของคนรวยนั่นเองนะที่บอกเลยว่าโรงเรียนไม่เคยสอนนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้อยากจะบอกทุกคนว่าใครเจอไลฟ์นี้คุณโคตรโชคดีนะคะโอเคไหมนะใครเจอไลฟ์นี้โชคดีที่สุดเพราะคุณจะบริหารการเงินได้นะและเป็นนักบริหารการเงินเก่งนะเมื่อไหร่ก็ตามที่พอเรารู้นะคะครูเชื่อแน่ว่าทุกคนนะคะจะเป็นคนมั่งคั่งร่ำรวยได้แบบ ง่ายมากนะคะนี่คือจำเป็นมากๆและสำคัญที่สุดด้วยนะคะโอเคนะคะวันนี้ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมไลฟ์นี้กันนะคะครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่าไลฟ์นี้จะเป็นประโยชน์ต่อใครหลายๆคนเพราะนะคะบอกอย่างที่บอกโรงเรียนไม่เคยสอนนะคะเรื่องของการเงินนั้นถ้าเราหาเงินเก่งนะหาเงินเก่งแทบตายแต่เก็บเงินไม่เก่งนะบริหารการเงินไม่เก่ง ยังไงก็แล้วแต่นะคะ การที่จะมั่งคั่งร่ำรวยนะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเนี่ยกลับกลายเป็นบางคนนะคะหาเงินเก่งจริงแต่ก็เป็นแบบพูดง่ายว่าเออใช้เงินเก่งเหมือนกันนะไม่รู้จะเก็บก็มันก็ไม่เหลือแล้วก็ยังคงอะไรนะคะเป็นสภาวะหนี้นะคะวนลูปไปอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นวันนี้ไลฟ์นี้นะคะมาเพื่อช่วยให้ทุกคนนั้นได้มีวิธีการคิดนะในเรื่องของการบริหารการเงินนะอยากจะเป็นคนมั่งคั่งร่ำรวยวันนี้เรารวยได้ทุกคนค่ะถ้าคุณรู้วิธีการในการบริหารเงินนั่นเองโอเคไหมคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะครูก็ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะคะและท่านใดที่ได้แชร์และนี่ออกไปก็ขอให้เป็นมหาเศรษฐีค่ะขึ้นตลอดกาลกันนะคะเพราะว่าคุณมีจิตใจของการเป็นผู้ให้และวันนี้ท่านใดที่สนใจในเรื่องของนะคะสภาพคล่องต้องการสภาพคล่องทางการเงินครูก็นะคะมีบริการนะช่วงนี้ในการรับฝากนะรับเขาเรียกว่ารับขายฝากทรัพย์ ทั่วประเทศนะคะทุนไม่เกินห้าสิบล้านบาทนะวงเงินไม่เกินห้าสิบล้านแล้วดอกเบี้ยนี่บอกเลยว่านะคะเป็นดอกเบี้ยต่ำนะคะและก็เขาเรียกว่า สัญญานะก็จะมีสัญญาปีต่อปีหรือนะคะมากกว่านั้นก็ขึ้นอยู่กับการตกลงนะคะกับผู้ที่เขาจะรับฝาก ขายทรัพย์ของคุณนั่นเองนะคะบอกเลยว่าช่วงนี้เนี่ยมีงานเข้ามาเยอะมากนะคะงานขายฝากเนี่ยเยอะมากจริงๆท่านใดที่สนใจในเรื่องนี้สามารถติดต่อนะสอบถามคุยได้นะคะหรือวันนี้ท่านใดที่สนใจในเรื่องของการนะเรียนรู้อยากเรียนรู้ในเรื่องของอสังหา ครูก็มาแบ่งปันทุกวันนะวันไหนที่ไลฟ์ไม่ได้ก็จะไปเป็นคลิปนะและมีทุกช่องทางนะไม่ว่าจะเป็น YouTube Instagram นะคะหรือจะเป็น TikTok นะคะมีทุกช่องทางฝากติดตามกันด้วยนะคะเป็นการแบ่งปันนะให้จากจิตเขาเรียกว่าให้จากหัวจิตหัวใจล้วนๆนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ขอบคุณทุกคนนะคะและคราวหน้าจะมีสาระอะไรดีมาแบ่งปันติดตามกันนะคะแล้วเจอกันใหม่วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย